Last to Leave Box Win อยู่ในกล่องคนสุดท้ายชนะอย่างนั้นเหรอ ในกล่องอะ ไม่เห็นมีกล่องเลยนะครับนะ มีแต่พื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วก็คนจำนวน 47 คน ดูเหมือนเราจะถูกจับมาเล่นเกมเพื่ออะไรอะ คือเราต้องเลือกสีอย่างนั้นเหรอ อะไรอะ เลือก leader อ้าว ให้โหวตใครเป็น leader เนี่ยเอาใครก็ได้เอา ตอนนี้คือมันเหมือนเกมมิสเตอร์บีเลยนะคุณผู้ชมนะ คืออะไรอะ คือให้เรากดว่าใครจะตกลงไปตายอย่างนั้นเหรอ แล้วมันมีเสียงอะไร อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ what คืออะไรอ่ะเมื่อกี้แบบยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยนะครับแก้มือหน่อย เฮ้ยอะไรอ่ะดูเหมือนเราต้องแก้ระเบิดนะผมโอเค มาเด้ แล้วถ้าเราไม่แก้ระเบิดอ่ะ เราปล่อยให้มันระเบิดได้ไหมคือแบบว่าเราแบบขี้เกียจ เรามีคนเยอะก็ปล่อยให้มันช่วยแก้ไปแล้วกันนะครับนะ ไม่ต้องทำอะไรเราเห็นเฮ้ย เชียโกคู Ultra Instinct เค พี่ร้อนเงินเหรอพี่ผ่านไปได้แบบ easy เกมแรกนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อโห ดูหมดโอ้โห มันมีคนที่มีมันฝรั่ง ไฟลุกอยู่บนหัวครับโอเคผมคิดว่าเราน่าต้องหลีกเลี่ยงคนพวกนี้นะ เขาก็วิ่งวิ่งกันไปนะเรายืนอยู่เฉยๆนะครับ ผมคิดว่าไม่มีใครมาสนใจหรอก ไม่ต้องทำอะไรเฮ้ยอย่ามาตามกู มันจะระเบิดแล้วอีก4 วิมันจะระเบิดแล้ว หลบไป โอเคเรียบร้อย อุ้ยนี่อะไรอ่ะนี่เกมเดิมอีกแล้วนะ เราอยู่สีแดงอ่ะ โหวตให้สีไหนตายอย่างนั้นนะสีน้ำเงินแม่งลีลาเมื่อกี้กูเห็นอยู่นะครับเฮ้ยสีเหลือง9โหวตโอเค เฮ้ยสีแดง what สีมีเยอะแยะไอ้สัตว์เสือกโหวตสีกูเอาใหม่เอาใหม่ขอแก้ตัวหน่อยดิผมเบื่อเกมไอ้เมื่อกี้ว่าไอ้เกมที่มันให้เลือกทีมแล้วก็แบบโหวตกันนะมาดูดิว่าเกมนี้จะคือเกมอะไร ลาวาโอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาที่อยู่นะ ลาวากำลังจะขึ้นครับผม ตายให้หมดพวกมึงอะ อย่าหลงเหลือมาถึงกู โอ้ดูดิเชี่ยมันมีคนแบบว่าเรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยครับผม อะไรล่ะอันนี้อยู่ในวงนะครับนะโอเค ง่ายๆไหม เรียบร้อยไปกันต่อโอ้ ดูเหมือนว่าพื้นมันจะค่อยๆหล่นลงไปนะครับ เอาแบบโชว์เหนือไหมโชว์เหนือเลยไหม เราจะยืนอยู่ตรงนี้อุ้ย เราจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ขยับไปไหน ถ้าผมมีดวงที่จะผ่านไปต่อ ผมก็จะรอดวัดใจไปคุณผู้ชมรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งอยู่แล้ว มาดูกัน ว่าดวงผมมันจะไปต่อได้เปล่า แสดงว่ามันอยากให้ผมไปต่อครับมาเกมต่อไปเกมอะไรหุ้ย โอเคเก้าอี้ดนตรี เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไอ้เหี้ย โอเคมีคนตายครับผม เกมต่อไป โอ้โหเกมแบ่งสีอีกแล้วนะครับนะเฮีย วันนี้กูได้สีชมพูอ่ะ โหวตที่จะฆ่า สีเขียวแล้วกันเฮ้ยมันมีคนโหวตสีชมพูเยอะจังเลยอ่ะมันโกรธเกลียดอะไรกันขนาดนั้นนะครับมึงโหวตสีเขียวกัน สีเขียวอีกคนนึงโอเค รอดตายครับผมจับบอลให้ได้บอลอยู่ไหน อ๋อนี่ไงมันจะบอลหล่นลงมาจากฟ้านะโอเค บอลบอลบอลนี่ไงบอลโอเคได้แล้ว ไหนบอกว่าให้กูอยู่ในกล่องไง ออกจากกล่องคนสุดท้ายชนะไม่ใช่เหรอ ไหนกล่องไอ้สัตว์หน้าปกแม่งล่อซื้อเราอีกแล้วนะครับนะ เกมต่อไป หุย มาถึงก็เจอเตียงเลยโอเค หุยมีใครด้วยโอ้ยมีพี่กาดว่ะ ไม่ยอมนอนอย่างนั้นเหรอสาวน้อยโดนตีซะเกมมาไม่ตื่นเต้นเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบว่า อยู่ในกล่อง สี่เหลี่ยม เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยลมบ้าหมูขึ้นว่ะเตียงข้างๆนะครับ โอเค เหลืออยู่9คนอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้า Your reward โอ้โห my god ไอ้เหี้ย ผมเผลอกดเก็บกระเป๋าตังค์ว่ะกูแพ้ครับเมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะ เก็บตังค์เหรอโอเคดูเหมือนว่ามันจะให้เราเก็บตังค์นะครับ ขอแค่ติดตัวไว้สัก1,000 2,000นะผมว่าน่าจะรอดนะ ผมว่าเรามีตังค์แค่1,000เราน่าจะรอดปะ หรือว่าไม่รอดนะคุณผู้ชม 2,000 แล้วกันอะ ผมคิดว่าใครมีเงินน้อยสุดเนี่ยน่าจะตายนะ ผมคิดว่า 2,000 ไม่น่าตายปะเฮ้ยเอ้ยแหลกอะไรอะ โอเคไม่ตายครับผมหุ้ยเตียง สวยเกมเดิมเลยนี่หว่าเกมเตียงครับเกมเตียงอันนี้เตียงเยอะเพราะคนมันเยอะนะครับถ้าใครอยากโชว์เซียนนะก็แบบไม่ต้องนอนนะแล้วก็แบบว่าจุกพวกกาดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกโชว์เซียนเห็นไหมเกมต่อไปคืออะไร โอ้โหเค ว่ากูตายตอนนี้แหละแม่งมีคนเกลียดสีชมพูเยอะด้วย หัวสีแดงดูดิมันมีแต่คนเกลียดสีชมพูเว้ยคุณผู้ชมกูไม่เข้าใจว่ะทำไมมีคนโหวตสีชมพูเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ เชี่ยกูต้องย้ายสีแล้ววะคราวหน้าตอนนี้ถ้าเราได้เกมต้องเลือกทีมเนี่ยเราจะไม่อยู่สีชมพูแล้วเฮ้ยนี่อย่าเก็บนะเราอย่าเก็บนะ อะไรอะลาวากำลังมาโอเค ลาวากำลังมาเกมเดิมโอ้โหมีคนโดนลาวาเต็มเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิผมว่าไอ้เกาะนั้นมันไม่รอดด้วยคอยดูดิเกาะเนี้ยมันจะกำลังจะตายนะคุณด้วยมันคิดว่ามันน่าจะรอดนะแต่สุดท้ายแล้วมันจะตายอันตรงเนี้ยเฮ้ย ไม่รอด ขอรัวๆโอ้เกมมันฝรั่งอีกแล้วนะครับนะ ต้องวิ่งหนีจากพวกมันฝรั่งระเบิดนะครับเอาละผมยืนอยู่ตรงนี้ผมว่าผมอาจจะรอดก็ได้นะ จงไม่เห็นกู จงมองข้ามกู โอมบังตาณจังงัง หลับตาฟัง ไม่ได้ยินไม่เห็น ท่านแน่ไอ้ที่นี่มันลู่มากมันย่องเดินมากูตั้งใจเห็นอยู่อีกสองเอ้ย นึกว่าคาถามันได้ผลไง โอเคเรียบร้อย เกมต่อไปเก้าอี้ดนตรีโอเค ไม่ปล่อยอยู่แล้วเก้าอี้ดนตรีอ่ะพี่ โอเค ขอท้าทายกว่านี้อะไรอะ guard attack โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางหลบขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ โอเค ก็ไม่ยากนะผมว่า เรายืน act เท่ๆอยู่วันนี้พอ ผมคิดว่าเราไม่ตายนะ อ๋อมันพาขึ้นมาทำไมวะ เฮ้ย ขอเกมที่ตึงกว่านี้ได้ปะน้อง โอ้โห สีเขียวสีเขียว เราอยู่สีที่มันไม่โดดเด่นดีกว่าเราอยู่สีที่ไม่โดดเด่นว่ะ มาเด้ เลือกหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ โอ้โห กูว่าใช่แน่เลยว่ะผู้ชม กูว่าแล้วไอ้สัตว์ทำอะไรเนี่ย แม่งมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ อะ กูตาย โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้ละกันนะครับ ถ้าชอบเป็นกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดดิ่งจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะ สวัสดีครับ